สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดบางนมโคนะครับ ก็มาที่วัดเสร็จแล้วเราก็มาปิดทองข้างหน้าโบสถ์นะครับ วัดบางนมโคก็จะมีนี่ครับ มีช่องที่สามารถที่จะลงไป เดี๋ยวจะลงไป เขาจะลงไปใต้โบสถ์เพื่อที่จะไป ทำบุญสะเดาะเคราะห์กันนะครับ ก็ตอนลงก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับ ใครมีเด็กๆไปก็ ลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ยากเกินไป ตอนนี้เราลงมาอยู่ที่ชั้นใต้ถุนแล้วนะครับ ทางวัดก็จะมีพัดลมดูดอากาศออกข้างนอกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสถานที่อับอากาศนะครับ เข้าไปก็จะไปนั่งรอนะครับ นั่งรอรอบตอนนี้ก็จะ คลานเข้าไปข้างในนะครับ เขาจะมีสนับเข่าให้นะครับ ก็ทำการคลาน ถ้าเด็กๆก็ยืนได้นะครับ ยืนได้แล้วก็เดิน เด็กตัวเล็กๆก็เดินได้นะครับ แต่ว่าเด็กโตหน่อยก็จะ ต้องคลานมุดนะครับ ด้านบนอันนี้ก็มีภาพ ไม่แน่ใจว่าใครมาเขียนไว้นะครับ วนให้ครบ 3 รอบนะครับ ในการวน 1 ครั้งนะครับ ตัวเล็กของเราก็เดิน ตามนะครับ ด้วยความตื่นเต้น โอเค ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ มีความรู้สึกที่ว่า ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนะครับ ตัวเล็กของเราก็ตื่นเต้นเลย กุ้งกิ้ง
เดี๋ยว
จากนั้นก็ขึ้นนะครับ ก็ ขาขึ้นก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ต้องช่วยกัน ใครมีเด็กมาก็ต้องช่วยกันเอาเด็กขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำบุญหยอดเหรียญนะครับ บริจาคในตู้บริจาคต่างๆนะครับ ตู้ทำบุญต่างๆ ก็ได้ภาพสวยๆมา เสร็จแล้วก็ไปทำบุญ ไปในส่วนอีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะเป็น ที่สถานที่ไหว้พระร่วมทำบุญนะครับ มีพระเกจิต่างๆ ที่จะให้เราปิดทองนะครับ เด็กๆก็ชอบนะครับในการทำบุญนะครับ ปิดทองนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบ ตอนนี้ก็ได้วิ่งเล่นปล่อยพลังกันเลย วิ่งมาเหนื่อยๆแล้วก็มาซื้อน้ำกินนะครับ ได้โอนตินภูเขาไฟนะครับ ต่อไปเราก็มาเดินทางมาที่วัดกลางคลองวัฒนารามนะครับ เป็นวัดที่มีพระอุโบสถสีม่วงนะครับ เดินเข้ามาก็จะมีร้านค้าต่างๆ แล้วก็มีคนต่อคิวนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนี้คนต่อคิวยาวเลย ขึ้นไปที่โบสถ์นะครับ โบสถ์ก็จะมีพื้นที่แบบหล่อเรซินนะครับ เป็นพื้น เหมือนเป็น น้ำนะครับ ลักษณะเหมือนน้ำเลยแต่ว่าเป็นพื้นนะครับ มีปลาฝังอยู่ ด้านในนะครับ ข้างในเป็นสีม่วงทั้งนั้นนะครับ ก็สวยงามมาก บรรยากาศผู้คนก็แน่นเลย ก็โอเคครับ ก็สวยดีครับ ถ้ามาวันธรรมดานี่ก็คงจะมีวิวถ่ายรูปเยอะมากกว่านี้นะครับ อันนี้คนค่อนข้างแน่นก็เลย ไม่ได้ถ่ายรูปเยอะนะครับ แล้วหลังจากที่เราเที่ยววัดมาเหนื่อยๆนะครับ เราก็ไปที่บ้านสวนรอยจรัลนะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็มีสถานที่ที่ให้เด็กๆได้เล่นปล่อยพลังนะครับ มีสนามเด็กเล่นนะฮะมี ที่โหนสลิง มีทราย มี สะพานเชือกนะครับ ให้เด็กๆได้ปีนป่ายนะครับ แล้วก็ ส่วนเราก็มาทานอาหารนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เป็นแกงส้มนะครับ แกงส้มชะอมกุ้ง ก็อร่อยมากนะครับ แล้วก็เป็นกุ้งเนี่ย กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ หลายตัวเลยอยู่ในนี้นะครับ ดูเนื้อสิ แล้วก็นี่นะครับ เป็นผัดกะเพราหมูกรอบนะครับ หมูกรอบนี่ก็เนื้อฉ่ำๆนะครับ หนังกรอบๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นส้มตำทอดนะครับ ส้มตำทอดราดด้วยน้ำยำส้มตำเนี่ยอร่อยมากนะครับ ใครที่ต้องการจะไปเที่ยวไหว้พระทำบุญปิดท้ายด้วยคาเฟ่แล้วก็มีอาหารอร่อยๆ มีสถานที่ให้เด็กๆได้ปล่อยพลัง จัดตารางทริปตามผมได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ